สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ตรงกับวันที่ 28 กันยายน 2564 เวลาเที่ยงครับณแม่น้ำป่าสักหลังวัดป่าโคตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้เรือขนสินค้านะฮะกำลังผ่าน บริเวณ แม่น้ำป่าสักหลังวัดป่าโคพอดีเลยนะครับ ช่วงเวลาพอดีเลยนะฮะ ปริมาณน้ำก็ถือว่ามากเลยทีเดียวนะฮะ แต่ก็ ยังไม่ถึงตลิ่งนะฮะ เหลือไม่กี่เมตรนะฮะเหลือไม่กี่เมตรนะ ใกล้จะถึงตลิ่งแล้วนะครับ วิถีชีวิตชาวเรือฮะ เป็นเรือขนสินค้า ขาขึ้นนะฮะขาขึ้น ธงชาติไทยปลิวสะบัดปลิวสวัยฮะ ภูมิใจฮะที่เป็นคนไทยครับ ท้ายเรือแล้วนะครับผม สวัสดีครับ โดม เมืองสิงห์ครับ ขอจบรายงานสด จากแม่น้ำป่าสักหลังวัดป่าโคตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ